น่านประชุมหารือปรับปรุงภูมิทัศน์พร้อมร้านค้าสวัสดิการในศาลากลางจังหวัดน่านเพื่อความเป็นระเบียบและสวยงาม ที่ห้องประชุมเจ้าอนันตวริธิเดชชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดน่าน นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานประชุมหารือการปรับปรุงภูมิทัศน์และร้านค้าสวัสดิการในศาลากลางจังหวัดน่าน เพื่อเป็นการปรับปรุงพัฒนาสวนหย่อมและพื้นที่บริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดน่านให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และเกิดการใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากศูนย์ราชการจังหวัดน่านและอาคารศาลากลางจังหวัดน่านได้ก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2558 และได้มีการเปิดใช้เป็นที่ปฏิบัติราชการของส่วนราชการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2558 ซึ่งในปัจจุบันต้นไม้สวนหย่อมถนนและไฟฟ้าส่องสว่างบางพื้นที่จำเป็นต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม จังหวัดน่านจึงได้ดำเนินการประชุมหารือเพื่อปรับปรุงพัฒนาสวนหย่อมและพื้นที่บริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดน่าน เพื่อให้ใช้ประโยชน์ในการให้บริการแก่ประชาชนและผู้มาติดต่อราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ว่าลำพูนนำข้าราชการ เจ้าหน้าที่เข้าแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์ไหว้พระเสริมความเป็นสิริมงคลในการทำงานวันแรกของสัปดาห์ วันนี้ 28 ตุลาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์ไหว้พระเสริมความเป็นสิริมงคลในการทำงานวันแรกของสัปดาห์
จังหวัดลำปางเชิญชวนร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและออกกำลังกาย สร้างความตระหนักให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และกิจกรรมการออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติ
พบกันวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นี้ ที่สนามโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง และสนามประจำอำเภอทุกอำเภอ